สินค้าถูกต้องนะครับ รอกโซ่ ยี่ห้อ โอซุกะ น้ำหนักประมาณ สิบเอ็ด กิโล เอาไว้ใช้สำหรับชักรอกเรือนะครับ เป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกที่ผมและครอบครัวสั่งมาเอาไว้ใช้ชักเรือขึ้นมา เดี๋ยวค่อยรีวิวกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับตอนที่เอาเรือขึ้นมานะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นโต๊ะงานไม้สำหรับตั้งป้ายวิญญาณของพ่อผมนะครับ อันนู้นก็เป็นอวนปลากระบอก ก็ยังไม่ได้ไปไหนครับสำหรับ เอ่อคนที่รอดูคลิปเกมเนาะ เมื่อเช้า Google แจ้งเตือนมาว่ามีเบราว์เซอร์กำลังจะเข้าใช้บัญชีของท่าน ก็คิดง่ายๆ ขาดอย่างเดียวก็คือไอคนที่ทำแบบเนี้ย มันไม่รู้รหัสผมไง เออ ไม่งั้นสงสัยโดนแฮ็กบัญชีไปแล้ว ก็ถือว่าอัดคลิปให้ดูด้วยว่าผมหายไปไหนนะ แล้วก็บอกล่วงหน้าไว้เผื่อบางทีเส้นทางการทำคลิป มันจะแปลกๆไปอ่ะ ส่วนถ้าใครมีความรู้พอที่จะแนะนำนะ ในการตรวจสอบอ่ะ ว่าไอ้พวกที่แฮ็กเขาตรวจสอบกันยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปผมด้วยแล้วกันครับ ขอบคุณครับ